ด่วนจ้าสายยูทูบเบอร์รีบเปิดหลังบ้านของตัวเองดูนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องรอให้ผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น คนถึงจะปักตะกร้า Shopee นะคะ ตอนนี้เขาทยอยเปิดสิทธิ์แล้วนะคะครูเอี้ยงมีผู้ติดตามแค่ สามพันสามร้อย คน ก็ได้รับสิทธิ์เมื่อวานนี้เองนะคะโห ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แบบนี้ครูเอี้ยงต้องรีบเปิดโปรแกรมนายหน้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราสามารถแชร์สินค้าของร้านตัวเอง และปักตะกร้าร้านอื่นได้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราได้เงินจากช่อง YouTube ของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ แบบนี้นะ ให้เราเลื่อนนะคะ คลิปที่เราจะปักตะกร้านะคะ ก็ลองหาดูนะคะว่าคลิปไหนจะเข้านะคะ โอเคค่ะครูเอี้ยงเลือกคลิปนี้นะคะ กดไปที่คลิปที่เราเลือกนะคะ แล้วก็ไปกดที่เครื่องหมายดินสอนะคะ หรือแก้ไขนั่นเองค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ โอเค เมื่อกดแล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนเลื่อนขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์ โอเคค่ะ ให้เราคลิกตรงคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ โอเค เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าค้นหาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ให้เราพิมพ์หาสินค้าที่เราจะติดแท็กได้เลยค่ะครูยังพิมพ์ไปแล้วนะคะคำว่าปากกาวาดผ้า ค่ะ ก็รอระบบแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวทุกคนค่ะ สินค้าก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหลายตัวให้เราเลือกนะคะ เราก็จะดูสินค้าที่มันตรงกับคลิปที่เรานำเสนอนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ให้เราเลือกสินค้านะคะ ให้ตรงกับคลิปที่เราได้นำเสนอนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมว่าจะมีราคาและค่าคอมมิชชั่นบอกนะคะ ให้เราคลิกตรงคำว่าติดแท็กสินค้านะคะ ทุกคนค่ะ คลิกไปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ โอเคค่ะ พอขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปหน้าหลักนะคะ เพื่อที่จะไปเช็คคลิปของเรานะคะ ว่าได้แท็กหรือปักตะกร้าหรือยังนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ก็ให้เราเลื่อนไปที่คลิปนะคะ แล้วสังเกตนะคะ มุมจอด้านซ้ายมือนะคะ ทุกคนค่ะ มีสัญลักษณ์ถุงช้อปปิ้งนะคะ แสดงว่าสำเร็จค่ะ เมื่อคลิกดูแล้วก็จะเห็นผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราที่เราปักตะกร้าไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าเขาสนใจเขาก็จะจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะไปเด้งหน้า Shopee ของเราแบบนี้ เมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อแค่นี้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเรานะคะ เราก็จะสะสมเงินไว้ในช้อปปิ้งนะคะ เมื่อครบตามเกณฑ์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็จะถอนเข้าบัญชีของเราอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นรีบเช็คเลยนะคะ ครูเอี้ยงขอให้ทุกคนได้รับสิทธิ์เปิดสร้างรายได้จากนายหน้า Shopee นะคะ